เจอยู่ครับไซส์นี้ เอาเอา โอ้สายหย่อนแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็จะมีนานะนั่งตกหลิวนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ค่อนข้างจะ หลายคนครับ
เยอะเลยนะครับ
โอ้เยอะเยอะ ของทั้งสายครับ วันนี้
มือว่างมือว่าง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็ ยังอยู่กันที่คลองขุดใหม่เหมือนเดิมครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับผม ก็นานามาตกกันเยอะเลยครับ สุดสายเลยครับ ก็หาที่ลงลำบากหน่อยครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ วันนี้มากับน้าเพลินครับผม
ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีนะนะและท่านผู้ชมที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้ มาตกปลาที่คลองขุดใหม่นะครับ ระหว่างทางก็เจอน้าๆนะครับ ก็มาตกเออตกกันวันนี้ค่อนข้างเยอะครับตั้งแต่
เยอะเลยครับ วันนี้วันอาทิตย์
ตลอดสายครับ
ทุกตลอดสายครับ
ยาวยาวมาโอ้โหรถ
หาที่ลงยากเลยครับ
รถ เต็มเลยครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาเปิดหมายใหม่ครับ หมายนี้ยังไม่มีหลักเบ็ดเลยนะครับ ก็คาดว่า
ไม่แน่ใจครับ
ยังยังไม่มีใครมาลงตรงนี้นะครับ
ต้องมาลุ้นอีกทีครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า
เรามาลุ้นอีกทีนะครับ ว่าจะมีตัว สวยๆ ให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เวลาไอ
มาถึงหมาย
เก้าโมงสิบนาทีครับ
เก้าโมงครับผม
ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะประกอบเบ็ดแล้วก็ผสมอาหาร
โอเคครับผม
ลองกันเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวขอตัวประกอบเบ็ดก่อนครับ ครับผมเดี๋ยวลงไม้แรกก่อนครับสิบโมงแล้วครับ ลงแล้ว ทำอุปกรณ์กันอยู่จ้า อืมยังไม่โดนปลาเลยไม่เอาก่อนแล้ว
โอ้โห คันอ่อน
ก็ใหญ่เลย
เหมือนหมา น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
น้ำไหลแรงซ้าย ตีคันนี้ด้วยป่ะตีดินี่ลงได้อยู่
น้ำไหลแรง
มาแล้วเดี๋ยวงอน
มีงอนด้วยครับ
หื
มีงอนด้วยเหรอ
งอนดิไม่ได้ลง
น้ำเหมือนจะตื้น
เหรอ กันหมานไม่ได้ลงได้ไงเอ้าโอ้ อันนี้ให้เจ้าของก็ตี
อ๋อ ลมค่อนข้างแรง
ชิดริมขวาไว้ ก็ตอนนี้ลงเสร็จหมดแล้วครับ สิบโมงพอดีครับผม เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีตัวให้รับชมหรือเปล่าครับผมหมายนี้ ยังไม่มีใครมาลงด้วยครับ เอาแล้วเหรอ
นะขยับ
ลมแรงวันนี้ ก็
โตมาครับผมไม่โตคนนี้วิ่งมาคนนี้
โอ้เหมือนจะอยู่นะเมื่อกี้
ทำมาสับคันโดน
อย่างน้อยก็มีอาการแล้วครับเอาเอา เป่าแล้ว เอาเอา อะไรเนี่ย โดนไหม เพียน นี่ไง
มาเลยครับ
โอ้โหตะเพียนมาแล้วครับ รับแขกแน่นอน
เริ่มขยับไซส์ขึ้นมาครับ
อืมนี่ครับผม ครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนหมายแล้วครับหมายก่อนหน้านี้ เงียบครับผมได้ตะเพียนมา สามสี่ ตัวครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนหมายครับ
โอ้
โดนแล้วครับนะเพลิน มีไซส์ไหมครับ
ทำไมเบาอยู่ โอ้โห นี่ไง หมอนอนหลับ
โอ้โห เอาโชว์หน่อยครับ
โอ้โห นี่ครับ
มาโอ้โห เต็ม
กลืนลงท้องเลยครับ
คอโอ้ ตายตาย
หมอนอนหลับครับ
หมอตะกับ
เอาหมอตะกับ
ครับผม ตอนนี้ก็ย้ายมาเป็นหมายที่สามนะครับ กลับมาหมายเดิมครับผม สองหมายเงียบกริบนะครับ มีแต่ตะเพียนครับผม เรามาลุ้นด้วยกันครับ หมายเดิมที่เคยได้ครับผมว่าจะมีตัวให้ชมหรือเปล่าครับผม นะปลาขึ้น นั่นไงย้อนแล้วสายย้อนสายย้อนแล้ว เอา เบา เพี้ยนไหม
โอ้เดี๋ยว
โอ้โห
เพียนไซแวนครับผม แต่เพียนรับแขกครับผม
ไซส์มินิมอล
โอ้โห
เอาล็อก
ไม่ใช่ใส่แว่นหรือเปล่าตามไม่ได้ ข้างหลักเลย
ใหญ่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  เฮ้ย มาแล้ว เอ้ย ไป
ตามหาเจอ
ระวังมือ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ตามหา แต่เช้าครับ
นี่อันนี้ก่อน โอ้โหไซส์โอเคอยู่ครับไซส์นี้ โอเคครับ
อย่านะอย่านะ เจอแล้วครับ เอาเรื่องครับ
ทุเรียน โชว์เลย
เรื่องครับเอาเรื่องครับ
โดนโดน
ปลานิลไซส์สวยครับ
โอเคอยู่ครับ
โอเคครับ
อา
ตามกันต่อค่รับ
ก็ตอนนี้เวลาสี่โมงแล้วครับ ปลาก็เริ่มกินช่วงบ่ายสามมาก็พอได้ตัวอยู่ครับ แต่แต่เช้านี่เงียบเลยครับ เปลี่ยนมาสามหมายแล้วครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้โห ตาม ตามกันมาสุดคลองครับ สุดคลองนี่คือรถจอดเรียงกันเป็นแถวเลยครับ
รถ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยครับ
วันนี้โอ้ใช่ เป็นวันหยุดพักผ่อนของ หลายคนครับ
นา นานาหลายคนครับ
เออนานาหลายคนก็ออกหมายกัน วันนี้ก็ได้บ้างแห้วบ้างครับ ค่อนข้างที่จะ กินฝืดนิดนึงวันนี้ครับ แต่ก็ยังพอมีตัว
ปลากินยากครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าอิ่มเหยื่อหรือเปล่าครับ
ก็อาหารน่าจะลงเยอะครับ พอปลาได้มาแต่ละตัวนี่คือท้อง ท้องไอ้แข็งหมดเลยครับ น่าจะกินอาหารมาตั้งแต่เช้าแล้ว
สุดท้ายก็มาลงลงเอยที่หมายเดิมครับ ว่างพอดีครับพอดีน้าเขาออกไป
สามคนแล้วครับ หลุมนี้ออกไปตั้งแต่เช้า เมื่อเช้าวนดูแล้วรอบนึง วนดูรอบนึงมีคนอยู่ ก็เลยวนไปตกไอ้ข้างบน ข้างบนก็ได้ปลาตะเพียนเล็กครับ ก็วนกลับมา ก็เปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะอีกนะอีกคนก็มาลง
ก็ได้ตัวอยู่นะ
ผมก็อ่าได้ตัวอยู่ ผมก็ลงไปตก ด้าน
ฝั่งซ้าย
ด้านล่างอ่า ฝั่งซ้าย ก็ ค่อนข้างเงียบครับ จนน้าแกกลับ ก็เลยย้ายเข้ามาสวมตรงนี้ครับ ก็ พอได้ตัวครับตรงนี้ตั้งแต่บ่ายสามมาเริ่มมีอาการครับ
ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับผมว่าจะมีตัวสวยๆให้ชมอีกหรือเปล่าครับผม วันนี้คลองขุดใหม่โอ้กินยากมากเลยครับปลา
กินยากมากครับ
โอเคครับผม
สู้ๆครับ ทรายคันนี้วิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย โดนไหม นั่นนั่นแน่ โดนโดน
โอ้ตะเพียนน้อยครับผม
ได้ได้ได้ใช้ได้อยู่ โอ้โหเหยื่อหมดเลยนะเนี่ย
โชค เฉิดเม็ดโฟม ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับผม
นี่ครับ
มี ปลานิลไซส์สวยๆอยู่ครับสองตัว ครับผม
ที่เหลือเป็นตะเพียนครับ
ตะเพียน
วันนี้ก็เจอทั้งลมทั้งแดดทั้งฝนครับที่ ขาดไม่ได้ก็คือแหครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา วันนี้ก็พอเอาตัวรอดได้ครับสำหรับคลองขุดใหม่
ครับผม
ถือว่า
ยังโอเคอยู่ครับพอได้ตัวอยู่ครับ
ยังพอได้ตัวครับ
วันนี้เหมือน
โอ้โหกับไอสภาพอากาศทั้ง ฝนทั้งลมนะครับวันนี้
ก็ประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวตัวเล็กๆจะปล่อยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวตัวเล็กปล่อยปล่อยเลย ไปโตก่อนแล้วค่อยมา
โอเคครับ ตัวที่ตายก็จะเอาไป ประกอบอาหารครับ โอเคครับ
โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ